คณิติวะนะคะภาษาญี่ปุ่นเบื้องต้นหนึ่งะคะมีทั้งหมด20บทเรียนนะคะเรียนตามบทเรียนเรืเร่อยๆกับแก้มสาดอนเซค่ะให้ฮจิเมชนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มทบทวนอักษรคาตาคณะให้นะคะก็คืออักษรคาตาคณนานะคะที่ส่งคลิปให้ทุกคนเรียนไปเนาะอักษรคาตาคณะก็มีมี46ตัวเหมือนกันนะคะก็คือออกเสียงเหมือนกันกันกบ คีรางานะเลยนะคะแต่ว่าเป็นการเขียนคนละแบบนั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งเนาะเอาไว้เขียนกับพวกตัวอักษรพวกคาต่างาคามาจากภาษาต่างประเทศหรือว่าพวกอย่างเช่นชื่อพวกเราที่เป็นคนไทยอย่างเงี้ยค่ะก็ใช้ตัวคาตาคณะเขียนนะคะโอเคเนาะวิธีเขียนต่างๆก็อยู่ในคลิปก่อนหน้านี้ที่เราเรียนไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่ม เรียนเขียนชื่อแล้วกันนะคะเพราะว่าตัวอักษรคาตาคะคือมีคลิปแยกที่เราเรียนไปแล้วเนาะก็คือการออกเสียงเหมือนกับพี่รางนะทั้งหมดเลยแล้วก็วิธีเขียนก็คือต่างกันเนาะพี่รางนะมันก็จะเป็นแบบว่าตัวน่ารักน่ารักใช่ไหมคะคาตาค纳ก็จะเป็นแบบแบบตรงตรงแบบนี้นะคะโอเคเดี๋ยวเริ่มให้ได้เลยนะจ๊ะคลมบางวะนะคะสําหรับนักเรียนที่เข้ามาดูนะคะ <c oughs> อ่า โอเคนะคะเดี๋ยวทบทวนให้เพิ่มเติมนิดหน่อยนะคะแล้วเราก็จะได้เรียนกันไปนะคะอ่าสรุปหลักง่ายๆของอตัวคาตาคณะก็คือไว้เขียนเกี่ยวกับคำศัพท์พวกที่มาจากภาษาต่างประเทศเนาะบางทีก็จะเป็นเหมือนอภาษาไทยเราที่มีศัพท์แสลงบ้างศัพท์ัยรุ่นบ้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าบางคนก็งงว่าโอยเซนเซททาไมแบบบางทีภาษาอังกฤษมันออกเสียงแบบนี้แต่ว่าญี่ปุ่นออกเสียงแบบนี้นะคะก็คือ เขาออกเสียงไม่ได้นั่นเองนะคะก็คือเขาก็จะเอาเสียงเท่าที่เขาเใกล้เคียงที่สุดของเขานั่นแหละค่ะนะคะอันแรกเลยเนาะออกเสียงแบบตรงตรงได้เลยใช่ไหมคะอย่างเช่นอันเนี้ยปิงปองใช่ไหมคะที่แปลว่ากีฬาปิงปองใช่ไหมก็เวลาเขียนก็คือเขียนแบบอันนี้คือออกเสียงตรงตัวเลยตัวฮิใส่มารุใช่ไหมคะก็เป็นปีใช่ไหมปิอิงโปอ,อึนะคะก็เป็นปิงปองแบบนี้นะคะ ต่อไปเทนนิสใช่ไหมคะตัวเทนิสเทนนิสเทนนิสก็คือเสียงคือตรงตัวเลยเนาะแมงโก้แมงโก้เห็นไหมคะแมงโก้ม,มนะม่วงเนาะเวลาเขาเขียนเห็นไหมคะสังเกตเลยพิอึ่โปอึ่นะคะก็พิอึ่งโปอึ่ใช่ไหมคะตรงตัวเลยตัวนี้เทนินะคะแล้วก็สึออันนี้เหมือนกันตัวมะใช่ไหมคะ มะงโกนะคะมังโกนะคะตรงตัวเลยต่อไปบะนะนะก็ ba na, คืออะไรคะตัวฮะใสเ่เตียนเตีนเป็นบอเบมายอยู่แล้วเนาะเป็นบะนานะนะคะนี่แบบนี้นะถ้าใครยังจําตัวอักษรไม่ได้ทุกคนก็ต้องเอาตารางมาเทียบเคียงแบบนี้นะคะเนาะ,ะต่อไปนะคะอันแรกเลยคือแบบออกเสียงตรงตัวเลยนะคะก็คือแบบ พอได้ยินปุ๊บก็รู้เลยว่าเป็นคำศัพท์อะไรนะคะอันที่สองก็คือออกเสียงเปลี่ยนไปเลยเนาะอย่างเช่น coffee coffee ของเราก็ออกเสียงได้เนาะแต่ว่าคนญี่ปุ่นจะเป็นคำศัพท์ใหม่เลยคือโคฮีโค,ฮ,โคฮีนะคะอ่า soccer ใช่ไหม soccer เ,เป็นซักกาซักกานะคะไม่ต้องงงเลยเนาะเพราะฉะนั้นคือคำศัพท์ คาตาคนะเราก็ต้องจําเหมือนกันค่ะที่รักจานะคะต้องจําแล้วก็ฝึกเห็นบ,บ่อยๆแล้วก็ออกเสียงบ,ยบ่อยๆแค่นั้นเองเนาะอันนี้คือไม่งงเนาะอันนี้เล่าให้ฟังนะคะแล้วก็หลักๆก,ก็คือคอมพิวเตอร์อะไรที่มันลงด้วยทางท้ายด้วยเธอๆก็จะเป็นท่าเป็นตาตาทั้งหมดเลยนะคะอย่างเช่นอันนี้คอมพิวเตอร์เป็นคอมพิวตา ฮัมเบอร์เกอร์เป็นฮัมบาร์กาแบบนี้นะคะเขาจะแบบออกเสียงเออเอ,อไม่ได้ประมาณนี้เนาะอันนี้คืออทบทวนให้ฟังนะคะประมาณนี้เนาะเพราะฉะนั้นอักษรคาตาคะน,นะคะทำยังไงถึงจะจำได้เซนเซฝึกจำแล้วก็ถ้าใครแบบโอ๊ยจำไม่ได้มันตั้ง46ตัวเซนเซจจำเป็นคำศัพท์ได้ค่ะจำเป็นคำศัพท์ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คนที่จะจำได้ จริงๆอะนะคะมันมันถึงจะอ่านออกได้ะนะอย่างเช่น A B C ใช่ไหมอ,อ,อักษรภาษาอังกฤษก,ก็ต้องมีตัวพิมพ์ใหญ่ตัวพิมพ์เล็กอย่างเงี้ยค่ะถ้าเรารู้เรื่องอ่ะมันก็อ่านได้นาะถ้าจําไม่ได้มันก็อ่านไม่ได้เท่าน,านั้นเองนะคะสู้ๆนะคะสู้ๆน,นะยังไม่ถึงคันจิเลย <laughs> ต่อไปค่ะเมื่อเราแบบได้คําศัพท์คาตาคณะอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะโอ้เซนเซอยากเขียนชื่อเองเป็นจังเลยนะคะแบบนี้เลยนะเซนเซก็จะเทียบเคียงให้ พาฝึกเขียนนะคะก็คือการเขียนชื่อตัวเองนะคะทุกคนนะอย่างเช่นเนาะอันนี้เซนเซอพึ่งเพิ่มให้ใช่ไหมอันนีส้สมมติว่าเขาชื่อพีระมนุลนะคะธนากรอย่างเงี้ยพัชราภาอย่างนี้ใช่ไหมคะเราก็เอาเสียงถ้าใครจําตัวอักษรได้แล้วนะคะเราสามารถเทียบเคียง เสียงเวลาเราออกเสียงตัวคาตาคณะออกมาได้เลยแล้วก็เขียนสะกดเอาได้เลยนะคะไม่มีไม่มีผิดแล้วก็ไม่มีถูกอะไรเงี้ยนึกออกไหมอย่างเช่นภาษาอังกฤษนะคะบางคนเขาเขียนอ่านเนี่ยเห็นไหมอย่างเช่นบางคนก็เขียนธนากรอาจจะเขียนธนากรแบบนี้หรือจะเปลี่ยนธนากรแบบนี้ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราเอาเสียงอะไรก็ได้ที่มันออก มาเป็นชื่อเราให้มากที่สุดนะคะเสียงให้หมันเหมือนชื่อเรามากที่สุดหรือถ้าใครจําอักษรไม่ได้ทุกคนก็จะต้องเขียนเป็นตัวภาษาอังกฤษแบบนี้ออกมาก่อนแล้วเราก็มาเทียบเคียงตารางเอาก็ได้นะคะอ่าแล้วก็แทนตัวอักษรน,นั้นไปเนาะเพราะฉะนั้นการจําตัวอักษรได้ทั้งหมดยังสําคัญอยู่โอเคไหมอ่าประมาณนี้นะคะนี่บางคนจําได้แล้วฉันชื่อพิระมุลนะคะพิระมุลมันไม่มีพอพานใช่ไหม ก็ต้องเป็นวงกลมเป็นปาปาแทนเนาะปัปปิปุปปุปใช่ไหมคะก็จะเป็นปิระมนปิระมุนปิระมุน,มนแบบนี้นะคะเนาะง่ายไหมเอ่ยลองเอามาเทียบเพียงนะคะแบบนี้เนาะตามที่เราเขียนหลักการอ่านของเราไปทนากรนะคะก็ทะนาโคนทะนาโคนนะคะก็แบบนี้เลยอันนี้ทําเป็นตัวทะใช่ไหมณนะ อืมนะคะต้องเข้าใจพวก a i อ e o คาคิคูเคโคเรียบร้อยแล้วก็ลองมาขีดเส้นใต้ว่าอ๋ออันนี้ตัวเดียวคือตัวท้าอันนี้ตัวนะอันนี้ต้องเป็นตัวโคนะคะเพราะว่าตัวคนไม่มีนาะมีแต่ตัวโคเหนื่อออกไหมแล้วก็เนเฉยก็ตัวอึ่นนะคะประมาณนี้แล้วก็เทียบเคียงเขียนออกมาได้อย่างนี้เลยอ่าอีกสักนิดหนึ่งนะคะอันนี้พัชราภาใช่ไหมพัชราภา ตัวนี้คือยกตัวอย่างให้ดูคือตรงนี้มันตัวสะกดทุกคนอย่าลืมนะตัวสะกดของเราต้องเป็นซือเล็กนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นตัวซือเล็กเนาะปะใช่ไหมคะเนี่ยตัวปะตัวปะก็คือตัวนี้ปะชะก็คือชะชุโชจําได้ไหมอันนี้นะคะแต่ว่าเราก็เทียบเคียงออกมาเป็นตัวคาตาคานะนะคะอันนี้สังเกตนะตัวเล็กนะละก็ตัวละ ปะก็ตัวปะนะคะแล้วก็อีกอันนึงคือส่วนใหญ่ชื่อคนไทยจะออกเสียงเป็นยาวๆใช่ไหมชื่อคนไทยจะออกเสียงเป็นแบบยาวๆอย่างเช่นซินเซก็เหมือนกันนะชื่อพัชราอย่างเงี้ยนะคะก็เขียนได้เลยนะพัชระอย่างงี้ก็ได้หรืออายุตัวอย่างคนนี้แล้วกันเนาะพัชราภาพัชระป,ปะ,ระป,ปะก็คือตัวเนี้ยถ้าเวลาเราเขียนภาษาอังกฤษนออกอย่างนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเราอยากให้มันออกเสียงเป็นภาษาไทยมากยิ่งขึ้นพัชระ แบบเสียงยาวเราใช้ขีดยาวด้านหลังนะคะ,ะใช้ขีดยาวด้านหลังเสียงแทนเสียงเป็นเสียงยาวสําหรับตัวคาตาคณะเนาะอันนี้ไม่ไม่ผิดนะอืเขียนเข้าไปได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นคนที่ชื่อพัชราภาเนี่ยเขาก็จะแบบว่าเขียนได้ทั้งสองแบบแล้วแต่เขาเลยคนญี่ปุ่นก็จะออกเสียงเป็นพัชราปะพัชราปะกับพัชราปาเนี่ยคนญี่ปุ่นเขาก็จะแบบพาให้นะคะเนาะโอเคไหมเพราะฉะนั้นไม่ผิด นะคะเราเทียบเคียงเสียงให้มันใกล้เคียงที่สุดเท่านั้นเองเนาะแต่ว่าถ้าเป็นคำศัพท์พวกนี้นะที่รักนี่คำศัพท์พวกแบบว่า coffee soccer พวกแบบอันเนี้ยคือต้องต้อง,ต,องต้องถูกต้องแบบนี้นะคะเนาะก็คือต้องจําเป็นคําศัพท์ให้ถูกต้องแบบนี้เลยแต่ถ้าเป็นชื่อของเรานะคะคือเราจะเขียนยังไงก็ได้ให้มันแบบเทียบเคียงเสียงให้ใกล้เคียงมากที่สุดนะคะเหมือนเราที่มีมีชื่อภาษาอังกฤษเนาะโอเคไหม สวัสดีค่ะฝากกดติดตามช่อง YouTube แก้มสยดอทเซนเซใครสนใจเอกสารประกอบการเรียนดูรายละเอียดใต้คลิปนี้สนใจสั่งซื้อส่งข้อความไปที่ Facebook แล้วก็ไอด้านล่างนี้ค่ะ